จ้ามาเบิ่งเด้อ ตัดต้นไม้ก่อน ต้นอันนี้ต้น
โรสแมรี่
อะไรนะ โรสแมรี่ฝรั่งเขามักกิน เขาจะเอาไปใส่กับอันอบไก่อบมีหยังกระไดกิน ตัด หอมดีหอมมากๆเลย โรสแมรี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ หอมหอมใบนี่ฝรั่งก็ใส่กับอบไก่อบ สารพัดที่อบนั่นแหละที่เขาอบอย่าง เอามาเล่มออกมัน มันนั่น ทับต้นอันนี้มันก็มาไก่ต้นแพร่ค่ะโคตร เล่มมันเล่มมันออกจากน้อยนึง แต่ยำเล่มออกกับงามคือเก่าได้จ้ะงามงามงาม แห่งเล่มออกแห่งแตกงาม กันไก่ใหญ่ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดให้ขาดแล้วชับชับชับ โอ้ย ถ้าเรากันไกลใหญ่มันจะเร็วกว่าพี่ไม้เนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวไปเอาตัวใหญ่ๆก่อน กันไกลใหญ่จ้ะอันใหญ่ๆกว่านี้ก็มี มาแล้วจ้ามาแล้วกันไก่ใหญ่ ปิ้ง กันไก่ใหญ่จ้า เชอะ เชบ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  โอ้ยไม่แดดออกตาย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  สาธุวันนี้เห็นแดดหน่อยหนึ่ง กันไก่ใหญ่จ้า ไปเล่มต้นไม้ มาเล่มมันนี่ล่ะ มันนี่พ่อใหญ่บ่อยู่จ้าแล้วบ่ได้ซอย พ่อใหญ่ออกไปข้างนอกไปธุระข้างนอกจ้าแล้วบ่ได้ซอย ไปเฮ็ดกับเอื้อยสองคน ใหญ่แล้วไปธุระเล่า เฮ็ดกันสองคน กับเอื้อย
อันนี้เอาใส่ถังเลยเหรอ
จ้าใส่ถังเลยพี่ใหม่จะเอาไว้ปะ
เอาไว้ทำไม
หรือพี่ใหม่ หรือพี่ใหม่จะเอาตัวนี้ ที่ว่าจะเอาไปบ้านตัวไหนตัวนี้ปะ
เอาอะไร มันรวมกันหมดแล้ว
เอาเอาที่ต้นเอาเนาะพี่เนาะ งามบ่พี่น้องตัดลักจากเห็ดสวนแล้วงามโบ
ต้องตัดเยอะนะเดี๋ยวนี้ นี่
งามหลาย ตะลึงติงติงตะลึงติงติง
นี่อันนี้ฉันจะเอาไปวาง
โอเค
มันอ่อน
เดี๋ยวด้วยจ้ะ เอาใส่ถังก่อน อู้ ยุบ โอ้ยไปกองกลในกล่องบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย โทษที่โทษที่ โทษที่ โทษที่เด้อจ้าเด้อ
เด็ดเอาหรือมันจะแตก
โรสแมรี่ต้นโรสแมรี่จ้ะ
เด็ดเอาแล้วมันจะแตก โอ้ยเยอะ
พี่น้องเบิ่งเด้อหลังจากเฮ็ดแล้วจะเป็นยังไง งามบ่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  งามบ่จ้า อันนั้นต้นผักคะน้าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน
คนเฮ็ดก็งามด้วยล่ะ
คน <laughs> เอื้อยข่อยว่าคนเฮ็ดก็งามเด้พี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่เปิดปากเด้ เปิดปากขึ้นมาโชว์หน่อย
หนาว
อะไรอยู่ใต้แมส
หนาวค่ะหนาวอากาศเย็น
ต้นผักคะน้าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน
เดี๋ยวอากาศร้อนจะโชว์ความสวย
ตอนแรกหกคือจังปลาหินมะพร้าวน่ะตอนนี้เอ่ยมาซอยเฮ็ด เพราะว่าต้นอันดอกไม้มันขึ้นไปเลาะไปแหละแล้วนะ เฮาก็อยากมันขึ้นมาแล้วเฮาไปถอนมันก็สิขึ้นมาหมด งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่ ตบมือให้แน่ ตบมือตบมือตบมือ จ้าตั้งปีกลับมาเบิ่งได้จ้าตั้งปีแล้วแล้วพี่น้องเบิ่งแน่แต่ก่อนมันหกหกเด้ มีเก้าอี้มีหยังตะพื้ตะพื้ เต็มมันนี่ก็เลยย้ายออกไปไว้ทั้งปุ่น
มันเป็นแค่ความ
ย้ายไปบางนึง พี่น้องเห็นบ่กล่องสีขาวๆน่ะ กล่องอันกล่อง โฟมโฟมกล่องโฟมจ้ะพี่น้องเห็นบ่ กล่องโฟมน่ะน่ะ เอาไว้ให้หยังบ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดหกซื่อๆเด้มันมีประโยชน์จ้ะเอามามีประโยชน์ เอื้อยเป็นส่งมาให้เอื้อยเป็นส่งของกินมาให้อันต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะคุณพี่ คุณพี่สาวิตรีนะคะบอกเขาแล้วพูดชื่อเขาได้ เขาบอกให้บอกพูดได้คุณพี่สาวิตรี เจ้าของร้านอาหารนะคะขอบคุณมากๆ เพิ่นส่งอันของมาให้กินก็เลยเอากล่องนี่เก็บไว้จ้ะ อืมเก็บไว้ เก็บไว้ ได้ประโยชน์หลายอย่างพี่น้องเบิ่ง ปลูกผักคะน้า ปลูกคะน้า คะน้าต้นหอมจ้ะปลูก ข้างๆกันเพราะที่เขาแคบเขาก็เลยปลูกหลายๆอย่างจ้ะเอากองมาไว้ตั้งไว้ก็เลยปลูก นะ เอาไว้จ้ะ โอ้ มีกองปลูกหอม กระป๋องปลูกอัน คะน้าจ้ะคะน้าทนหนาวได้เนาะ เออพอได้กินใส่ต้มมาม่าอยู่ ต้มมาม่ากินก็แล้วมาเก็บไป นี่แหละกองจ้ะต้องขอบคุณเจ้าของกองหลายๆด้วยจ้ะเด้อคนที่ส่งมาให้บ่แม่นจะส่งมาให้กิน นั่นล่ะทั้งพุ่นก็เก็บเก้าอี้ไปไว้ทั้งพุ่นจ้ะหนูจะให้แพนไปให้เบิ่ง เก็บเก้าอี้ไปไว้ทั้งพุ่น พูนน่ะไปไว้น้ำหลืบพุ่นจ้ะ ไปไว้น้ำหลืบ ไปไว้น้ำหลืบ อันนี้ก็ต้นแพรเอ้ยต้น อันนี้ต้นพลัมจ้ะอันนี้ต้นพลัม มีเจ้าชายอยู่นั่นน้ำเจ้าชายกบ เจ้าชายกบเขียว แล้วก็ มีนกฮูกมีกระรอก พี่น้องของจากบ่มีหยังน้ำเคยลืมบอกตอนนั้น มีกบอีกตัวหนึ่งใต้ต้นอันนี่แหละพี่น้องเห็นปะ กบมีขน พี่น้องเห็นบ่ กบมันมีขนจ้า เบิ่งหวยด้วยพี่น้องด้วยเบิ่งหวยมีหวยตัวใดเนี่ย เบิ่งหวยก่อน โอ้ยถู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  สิออกหวยบ่ ถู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  เขาถูข้างคกอยู่นี่บ่มีข้างคกก็เลยถูกบจ้ะ พี่ไม้เห็นหวยอะไรเนี่ย
วันที่สิบหกเหรอ
พรุ่งนี้ไง
อ้าวเลขห้ากับเลขหนึ่งอะเนี่ย
เลขห้ากับเลขหนึ่งเหรอ
เนี่ยเลขห้าไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาตอนแรกเห็นแต่เลขห้าหรือเลขหนึ่ง
เออ เลขห้ากับเลขหนึ่งโอ้จะเป็นหนึ่งหาได้พี่น้องเอ้ยพวกเอาสื่อเอา
กดไปสิ
เอาก็ไปขึ้นกบ
สวัสดีปู่กบ
หาหนึ่งว่าท่านเอ่ยเพิ่นว่า สื่อเอาได้ผู้ใดอยากสึกก็ก็ไม่รู้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทางพุ่นกับว่าหยังจากบ่ ท่านพุ่นก็คือทิวลิปนั่นแหละพี่น้องที่เว้าเบิ่งนั่นแหละต้นมันเริ่มยาวเลยเด้พี่น้องเห็นบ่มันใหญ่ขึ้นมาหลายแล้ว ต้นทิวลิปใหญ่ขึ้นมาหลายแล้วเห็นบ่ สามอาทิตย์ผ่านไปไวเหมือนโกหก ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมี ห้อยขุดจะมีหยังมาขุด ซีเมนต์เฮ็ดจอกหรือไม้จิงจอกก็บ่จัก พี่ไม้ว่าอะไรน่ะตรงนี้มาขุดน่ะมาขุดกิน
Where?
โอ้ยตรงนี้ก็ขึ้นเยอะเลย
Maybe cats. Next door.
No ไม่ใช่ใช่บ้านไม่มีบ้านมันไม่มีแคท บ้านมัน ไม่มีแมว
Yes, I see the cats. So many cats.
No แมวมันเดิน แมวมาจากที่อื่น ตรงนี้จะเป็นโอ้ยขึ้นหลายหลายพี่น้อง มันขึ้นหลายปากขนาดเลย
Maybe fox.
สงสัยจะเป็นหมาจิ้งจอกเนาะ
Fox. Fox. Fox.
สงสัยจะเป็นหมาจิ้งจอกเนาะ
Fox. Yeah.
หมาจิ้งจอกเหรอ คือสิเป็นหมาจิ้งจอกแล้วพี่น้องเอ้ย มันเขาหลังบ้านมันกระโดดไกลๆนั่นนะ เฮ้ย เก็บหญ้าจักหน่อยก่อนจักหน่อยก็ได้เก็บแล้ว เดี๋ยวหิมะมากก็จะมาท่วมก็จะไม่ได้เก็บอีก หิมะหลายก็จะบ่ รีบ
พอจะเพชรวะ
เออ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  นั่นแหละพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆมันหลายหลายเด้ พี่น้องเห็นบ่มันขึ้นหลายหลาย มันใหญ่เลยเด้เนี่ย ประมาณเดือนหน้าก็สิแม่น งามขนาดประมาณเดือนหน้าก็สิสูง ก็สิเริ่มสูงแล้วสูงแห้ง ก็สิเริ่ม มีดอกพะเลาะไปแล้วประมาณเดือนหน้าเด้อจ้ะ คิดว่า สูงหลายเลยเด้เนี่ย สูงแล้วโอ้นั่นทิวลิป ก็งามมีอีก ทิวลิปมีสองพันจะปลูกร่วมกันอยู่หัน เห็นบ่พี่น้อง ก็บอกสวนมีแค่นี้นะปลูกทุกอย่าง ปลูกร่วมกันอันนั้นแน่อันนี้แน่ ย่ำนั้นอันนั้นก็ขึ้นย่ำนี้อันนี้ก็ขึ้น มองนี่นะเดี๋ยวที่ลิปลงนะเดี๋ยวเพิ่นลง ก็สิเอาอัน ผักคะน้ามาลงปีนี้สิลงผักคะน้า โอ้ตรงนี้ งาม ทิวลิป งามมาก เอาผักคะน้ามาลงพอได้กินแน่อยู่ ก็สิใส่อันนั่น แนวไรสลัก บ้านเฮาก็เอิ้น เอ่อตัวทากหรือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทากเนาะ ปิงบกเหรอพี่ไม้
ยังนะ
ใช่ไหม นั่นแหละ
ทางบ้านเขาเรียกเอ่ออะไรนะตัวกระบือ
กระบือเหรออ๋อ
ทางบ้านเขาเรียกกระบือแต่ไม่รู้แล้วแต่ละภาค
เออเนาะ
ภาคตะวันออกเขาเรียกกระบือ
ตะวันออกเรียกกระบือใช่ปะ หนูก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ทงกุล่ากับว่ามีนะมีแต่อันปิงนั่นแหละ อยู่บ้านนั่นทงกุล่ากับมีก็เอิ้นปิง เจ้าเอิ้นยังไงอันนี้ก็บ่รู้จัก อยู่นี่ก็เอิ้นตัวสลัก กับตัว snail snail ก็คือหอยจ้ะ คือสิแม่นหอยเชอรี่บ้านเฮาหรือหอยทากนี่น่ะ
ไม่รู้
เนาะแม่นบ่
ไม่รู้
เหรอ
หอยบกนี่แหละ